สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกๆท่านนะเจ้า เจ้านี้เสียงตามสายมาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันอังคารที่สาวเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับแฮม อ่า เก้าค่ำนะเจ้าเดือนแปดเหนือนะเจ้า ในเจ้าวันอังคารวันนี้ก็มีข่าวสารนะเจ้าที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้าได้รับทราบกันนะเจ้า อ่าสำหรับ เบื้องต้นนะเจ้าเริ่มต้นข่าวในวันนี้นะเจ้าเราก็จะมา ว่ากันด้วยเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะเจ้าเพราะว่า ในช่วงสัปดาห์นี้นะเจ้าสภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะ ต้องติดตามนะเจ้ากันอย่างใกล้ชิดเลยนะเจ้า สืบเนื่องจากพายุนะเจ้าพายุที่เข้ามา ในช่วงของ สัปดาห์ที่ผ่านมานะเจ้าก็ทำให้ บ้านเฮานั้นมีปริมาณของฝนฟ้าค่อนข้างหนักนะเจ้าแล้วก็ดูจากการ พยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานั้นนะเจ้าเปิ้นก็ได้ คาดหมายนะเจ้าลักษณะลักษณะอากาศไปจนถึง ประมาณสัปดาห์หน้านะเจ้าว่า จะมีในเรื่องของฝนนะเจ้าปริมาณค่อนข้างหนักนะเจ้าที่เกิดจะเกิดขึ้น ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะเจ้ายี่สิบสามถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมนะเจ้าแต่ในช่วงนี้นะเจ้าก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นได้ ติดตามข่าวกันนะเจ้าก็คือยังมีฝนนะเจ้ายังมีฝนตกอยู่ถึง ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะเจ้าในส่วนของ ภาคเหนือเฮานะเจ้าส่วน ช่วงเวลาที่อาจจะมีฝนตกหนักทั่วทั้งประเทศนะเจ้าก็อย่างที่บอกไปก็คือช่วงวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ากุมเอ่อยี่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยนะเจ้าดังนั้นฝากพ่อแม่พี่น้อง ช่วย ดูแลนะเจ้าสภาพแวดล้อมรอบบ้านเพราะว่าภาวะที่ เกิดฝนนะเจ้า ฝนตกลงมาเอ่อก็ค่อนข้างที่จะ หนักนะเจ้าทำให้ มีน้ำขังนะเจ้านอกจากจะมีน้ำขังที่ทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำรอการระบายแล้วก็ ยังทำให้ มีน้ำขังในพื้นที่แอ่งนะเจ้าหรือว่าในภาชนะที่ อยู่รอบๆบ้านเฮาซึ่งเฮาอาจจะเอา อ่า เป็นขยะนะเจ้า เป็นขยะ เป็นเศษ อ่า สิ่งของเหลือใช้ที่เราบ่ใช้แล้วเองนะเจ้า ไปวางไว้หิมๆเนี่ยนะเจ้า อาจจะนอกชายคาบ้าน หรือว่าจะตาม เอ่อ โต๊ะตู้ตังนะเจ้า ที่มีขา มีน้ำขังนะเจ้า อันนี้ต้อง เอ่อ ระมัดระวังในเรื่องของโรคไข้เลือดออก โรคที่มากับยุงนะเจ้า เพราะว่าก็มีหลาย หลายๆโรคเหมือนกัน เป็นโรคที่มากับยุงนะเจ้า ดังนั้น อ่า สภาพอากาศที่มีฝนเจ้าก็ทำให้เกิดโรคภัยนะเจ้าต่างๆได้ อ่า นักเลยทีเดียวนะเจ้า ก็ฝากกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านไว้ให้ได้ อ่า ดูแลนะเจ้าสุขภาพตัวเอง แล้วก็ดูแลสภาพแวดล้อมรอบบ้านกันตัวนะเจ้า แล้วก็ ในเรื่องของการขับรถขับลา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะเจ้า ขับรถใน ในช่วงที่มีฝนตกเนี่ยนะเจ้า ถนนก็จะมื่นเนาะ ดังนั้นการขับรถโวยนะเจ้า ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุกันได้นะเจ้า ก็ใจรถใจถนนกันด้วยความระมัดระวัง บ่ขับโวย บ่ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถนะเจ้า แล้วก็ต้องมีสติอยู่เสมอนะเจ้า แล้วก็ อ่า อุปกรณ์สำคัญนะเจ้า ก็คือหมวกกันน็อก สำหรับท่านที่ต้องขี่รถเครื่องนะเจ้า แล้วก็ สำหรับท่านที่ขับรถยนต์ในเรื่องของการคาดเข็มขัด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องคำนึงถึงนะเจ้า อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ ทุกเวลาเสมอ บ่อยๆ ถ้าหากว่าเราประมาทนะเจ้า อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ ในเรื่องของสภาพอากาศ แล้วก็ พ่วงไปตัวในเรื่องของ อ่า โรคภัยนะเจ้า แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะเจ้า แล้วก็สำหรับข่าวสารของทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า อ่า ในห้วงระยะเวลาของเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยนะเจ้า ก็ยังคงอยู่ในห้วงของการ อ่า ยื่นชำระภาษีนะเจ้า ยังมีภาษีแหมตัวหนึ่งนะเจ้า แหมประเภทหนึ่งที่ อ่า อยู่ในห้วงของการยื่นชำระภาษีของท่านเจ้าของที่ดินทรัพย์สิน อ่า ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะเจ้า เฮาฮ้องภาษีตัวนี้ว่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะเจ้า ซึ่ง อ่า ถ้าตามปกติแล้วนะเจ้า ภาษีดังกล่าวก็จะต้องรีบดำเนินการยื่นชำระภาษีกันภายในเดือนเมษายนนะเจ้า แต่ว่า ทาง อ่า ภาครัฐบาลเองนะเจ้า อ่า เปิ้นขยายในห่วงของระยะเวลาการยื่นชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะเจ้าของท่านเจ้าของทรัพย์นะเจ้า ออกไป อ่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะเจ้าแล้วก็ยังมีอ่าห้วงระยะเวลาของการฮื้อผ่อนชำระได้ตวยนะเจ้าดังนั้นท่านเจ้าของทรัพย์สินท่านเจ้าของสิ่งปลูกสร้างเจ้าของที่ดินอ่าที่อยู่ในเขตของตำบลบ้านกลางนะเจ้าถ้าหากว่าท่านได้รับหนังสือแจ้งประเมินนะเจ้าการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้วท่านก็สามารถดำเนินการได้เลยนะเจ้าหรือว่าอาจจะ อ่ามีข้อสงสัยนะเจ้าในเรื่องของการประเมินว่าเอ๊ะปีนี้มันดูเหมือนจะราคา อ่าการประเมินสูงขึ้นก่อจะใดถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ของกองคลังเราได้นะเจ้าหรือว่าอยากจะ ผ่อนชำระนะเจ้าผ่อนชำระก็มีให้บริการนะเจ้าสำหรับการผ่อนชำระสามงวดนะเจ้า อ่าดังนั้นถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยอะไรจะได้ก็สามารถติดต่อ อ่าจะเข้าไปที่ สำนักงานก็ได้นะเจ้าไปที่ศูนย์ One Stop Service นะเจ้าที่อยู่ชั้นหนึ่งเราก็จะมีเคาน์เตอร์ของกองคลังนะเจ้าคอยอ่ามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการท่านอยู่ในเคาน์เตอร์ อ่าหกเจ็ดแปดนะเจ้าก็สามารถไปสอบถามได้หรือนะเจ้าท่านอ่าอยู่ใน <coughs> อยู่ใน ไลน์ โอ เอ เป็นเพื่อนกับทางเทศบาลอยู่ใน ไลน์ โอ เอ ของเทศบาลท่านก็สามารถที่จะแชทสอบถามนะเจ้าแชทสอบถามก็ได้หรือโทรศัพท์สอบถามก็ได้ หรือนะเจ้า ก็ท่านสะดวกจุดไหนจะได้นะเจ้าก็สามารถรับบริการได้เหมือนกันหมดเลยนะเจ้าในเรื่องของการชำระภาษี ก็ เทศบาลนะเจ้าก็มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนนะเจ้าแต่ว่าส่วนหนึ่งที่นำมาพัฒนานะเจ้ามาดูแลคุณภาพชีวิตมาดูแลเรื่องการศึกษามาดูแลเรื่องคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ส่วนหนึ่งก็มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งภาษีป้ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะเจ้ารวมถึง เงินภาษีที่ เทศบาลได้รับการจัดสรรกับ มาจากทางรัฐบาลส่วนกลางนะเจ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเงินที่เรานำมาดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่เกิดนะเจ้าตั้งแต่เกิดจนถึงเสียชีวิตเลยนะเจ้าก็ขอบพระคุณสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการชำระภาษีนะเจ้าได้ทำหน้าที่ของพลเมืองที่ดีนะเจ้าของประเทศในการชำระภาษีเป็นประจำทุกๆปีนะเจ้าก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้แล้วก็ ย้ำแหมกำหนึ่งว่าห้วง ของปีงบประมาณปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังมีเรื่องของภาษีแหม แหมประเภทหนึ่งที่จะต้องรีบยื่นดำเนินการก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะเจ้า ดังนั้นท่านที่เป็นเจ้าของทรัพย์สิน เป็นเจ้าของที่ดิน เป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลบ้านกลางก็จะได้ขอความร่วมมือนะเจ้า ขอความร่วมมือแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์คือท่านได้ดำเนินการในส่วนของการยื่นชำระภาษีดังกล่าวโดยนะเจ้า มีข่าวประชาสัมพันธ์แหมข่าวหนึ่ง อู้ถึงในเรื่องของระบบ ไลน์ โอ เอ นะเจ้า ไลน์ โอ เอ ของเทศบาลเฮามีบริการหลายอย่างเลยนะเจ้าที่อยู่ใน ไลน์ โอ เอ ก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ การจองรถรับส่งผู้ป่วยนะเจ้า จองรถ ไปโรงพยาบาลไปหาหมอนัดเนี่ยนะเจ้า ก็ถ้าหากว่า ท่านที่มีการต้องไปพบแพทย์เนี่ยนะเจ้าเป็นประจำ ท่านสามารถที่จะจองรถนะเจ้า ฮื้อรถของเทศบาลเฮารับส่งนะเจ้า ในการรับไปส่งไปหาหมอเผื่อว่าลูกหลานนะเจ้า หรือว่าท่านบ่สะดวกในการขับรถไปเอง ลูกหลานบ่ว่างนะเจ้า เอ้ย ใครจะไปส่งได้เนาะ รถของเทศบาลเฮามีรถรับส่งนะเจ้า เพื่อท่านที่จะได้ไปหาหมอนะเจ้า ท่านสามารถเข้าไปจองนะเจ้า ไปจองคิว ไปแจ้งนะเจ้า ใน ไลน์ โอ เอ ของเทศบาล ในเมนูรับส่งผู้ป่วยนะเจ้า จองคิวรับส่งผู้ป่วย เราก็จะมีระบบนะเจ้า สามารถพิมพ์ข้อความพิมพ์แจ้งชื่อนามสกุล วัน ที่หมอนัดเวลาเอนะเจ้า คือกับทางเจ้าหน้าที่เฮา แล้วก็เจ้าหน้าที่เฮาก็จะตอบรับ รับทราบ แล้วก็จะได้อู้คุยกันนะเจ้า ในเรื่องของสถานที่วันเวลาให้มันชัดเจนแหมเอนะเจ้า ดังนั้นถ้าหากว่า ท่านใดที่เคยใช้บริการก็บ่เป็นห่วง แต่เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะเจ้า ท่าน ผู้ฟังที่รับฟังผ่านทางเสียงตามสายแล้วท่านจะต้องไปหาหมอแล้วเกิดลูกหลานนะเจ้า คนที่บ้านบ่ได้ไปรับไปส่งท่าน ท่านก็สามารถใช้บริการรถรับส่งผู้ป่วยนะเจ้า รถรับส่งไปหาหมอของทางเทศบาลได้นะเจ้า เพียงแค่ไปสแกน คิว อาร์ Code ที่ปฏิทินนะเจ้า ปฏิทินของปีหกแปดเนี่ยนะเจ้า มันจะมี คิว อาร์ Code สมัครเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ โอ เอ แล้วก็ท่านสามารถไปใช้บริการได้ในเมนูรถรับส่งผู้ป่วยนะเจ้า จองคิวรถรับส่งผู้ป่วยได้นะเจ้า เอาละเจ้า วันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางหมดเวลาแหมแล้วนะเจ้า เราจะมาปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า เวลาเดิมก็คือ แปดโมงเช้านะเจ้า หลังเคารพธงชาติเป็นต้นไป ก็วันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะเจ้า วันนี้ลาไปละเจ้า สวัสดีเจ้า